เอาด้านหลังก็จะไปอำเภอหน้าคู่นะครับอำเภอเขาวง เอาเดี๋ยวนี้ก็ที่มุ่งเขา อำเภอกุฉินารายณ์นะครับด้านขวามือก็เป็นโรงเรียนบัวขาวนะครับเด้อ โรงเรียนบัวขาวโรงเรียนสามัญนะครับประจำอำเภอเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เลยครับ เปิดมหนึ่งฮอดมหกนะครับเอา เอานี่ตรงข้ามโรงเรียนก็จะเป็นมองสอนพิเศษนะครับแม็ก อ้าวนี่นะครับเป็นลานหลายเลยครับลานถ่ายเอกสาร หลายนะครับแถวนี้นะครับ อืมเอา อันนี้ก็จะเป็นร้านคลินิกหมอครับรถได้หลาย นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับเด้อบ้าน ของบ้านถือว่า ใหญ่ครับอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวนี่ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ อันนี้เป็นโรงเรียน เซนต์โยเซฟเดิมนะครับนี่เพิ่นย้ายไปพูนครับถนน หมายเลขสิบสองเพิ่นย้ายไปโอ้มีที่บ้านหลังสวยๆนะครับเด้อนี่เด้อ เอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับเด้อ โลตัสกุฉินารายณ์สามกิโล มีโลตัสใหญ่นะครับกุฉินารายณ์ นะครับเลี้ยวขวาไปทางอำเภอสมเด็จสามกิโลนะครับตามป้ายบอกเมื่อกี้ อ่าถือว่าจะเลื่อนครับอันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารนะครับเด้อ เอาร้านอาหารลูกสาวยายรุ่นเอาอันนี้เป็นร้านเนื้อย่างครับ เป็นร้านหมูกระทะโชคดีหมูกระทะเอาพี่น้องหิวเข้ามานะครับเอา เอานี่สวยๆเลยครับเอาถือว่าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอาไปเรื่อยๆนะครับมองได้ผมรู้จักผมก็สิบอกมองได้บ่จักก็สิเซย <laughs> บ่รู้จักนะครับว่าเป็นหยังก็สิเซย นะครับมองได้หูจักก็สิบอกนะครับ ร้านใดหูจักก็สิบอกร้านใดบ่หูจักก็สิเซย <laughs> เอา ผมนครตะลอนทัวร์ครับมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับถนนนี่แล่นอยู่นี่คือถนนหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งนะครับเด้อนี่เด้อ เอาเริ่มจากไฟแดงกุฉินารายณ์พูดแล้วครับขึ้นไปสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอันนี้เป็นร้านชูชินะครับนี่ซ้ายมือนะครับ เป็นร้านชูชิถนนเส้นนี้เอาพี่น้องอยากมากินกะมานะครับจอดรถสะดวกสบาย นี่ครับร้านสวยๆอ้าว นี่ครับด้านขวามือก็จะเป็นตลาดแสงสังทองคือเก่าเด้อผมกลับเข้ามาครับนี่ เอาเป็นโลตัส อ่า โกเฟสอ้าวนี่เป็นตลาดแสงสังทองครับรถจอดได้หลายนี่ละ ตลาดแรงครับตลาดแรง กับบ่แม่นแรงนะครับเริ่มแต่พุ่นละสามสี่โมงเช้าพุ่นละมาเลย เอาถือว่าเป็นถนนเศรษฐกิจด้วยครับเด้อนี่สังเกตเลยร้านมอเตอร์ไซค์กันหลายครับ เอาร้านมอเตอร์ไซค์มีร้านใดแน่นี่อึ้งหวยเฮงร้าน โอ้อ่านบ่ทันครับแต่ต้องขออภัยเด้อ ตรงสือใหญ่ผมยังอ่านทันครับตรงสือน้อยๆกันบ่ทันกันเลยไปเลย นะครับวันนี้เป็นโรงเรียน บัวขาววันครูนะครับเด้อนี่สองพันห้าร้อย เอาเป็นโรงเรียน ขยายโอกาสครับโรงเรียนบัวขาววันครูเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มีชื่อเสียงนะครับนักเรียนหลาย นะครับการศึกษาได้มาตรฐานครับ เอาเป็นระดับขยายโอกาสนะครับเปิดแต่อนุบาลฮอดมสามนะครับ อันนี้ผมก็มาถึงไฟแดง อ่าไฟแดงนะครับสีเลี้ยวขวาไปทางพุ่นที่ไปทางถนนโรงพยาบาลในพาพี่น้องเบิ้งทางพุ่นแล้วครับทาง เอาเส้นโรงพยาบาลนะครับ เอาล่อไฟเขียวครับอันนี้เป็นไฟแดงอยู่ มองอ่า ที่ว่าการอำเภอครับ ตรงไปก็จะไปอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป จังหวัดมุกดาหารครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปพุ่นแล้วครับจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่น นะครับถ้าไปทางหลังผมก็จะเป็นอำเภอเขาวงอำเภอนาคู่นะครับขึ้นไปจังหวัดสกลนคร เอาพาพี่น้องเบิ้งขี่อ้อมไปอ้อมไม้นะครับอำเภอบัวขาวเด้อ นะครับให้พี่น้องได้ได้เห็นได้เห็นภาพ เอาได้เข้าใจเอาไฟเขียวแล้วครับนี่ เอาประมาณสามสิบวินาทีนะครับไฟเขียวอยู่หม่องนี้เอา ถือว่าเร็วเติบครับสามวินาทีสามสิบวินาทีเอา อันนี้ก็เป็นที่ว่าการนะครับเด้อเป็นที่ว่าการที่เก่าเนี่ยครับด้านนี้เป็นที่ว่าการ นะครับเป็นที่ว่าการอำเภอครับที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับที่ว่าการแล้วก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นศูนย์ราชการละ นะครับนี่เป็นสถานีตำรวจนะครับ Police Station อ้าวภาษาอังกฤษจักหน่อย <laughs> นะครับ เอาเป็นถนนย่านเศรษฐกิจเมื่อกี้ผมพาพี่น้องเอาไปแล้วละเที่ยนึงแล้วละ เอาบัดนี้ผมกลับมาอีกนะครับเป็นเป็นด้าน ผมอยู่เลนซ้ายนะครับเอาเบิ้งอีกก็ได้ครับ เอาถือว่ารถหลายเลยครับเอาย้อนแสงจักหน่อย โอ้ยไทยบ่เนาะครับย้อนแสงเอา เอารถหลายจักหน่อยครับรถหลายจักหน่อย นะครับอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยววังเจ้าโอนนะครับเป็น ตัวลุงตัวลุงก๋วยเตี๋ยวตัวลุงอันนี้ก็เป็นโกล้วยแซ่บครับเอาสองร้านนี้ละ อันนี้ก็ดีเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับเด้อ เอาธนาคารกรุงไทย นะครับ ตั้งมาโดนแล้วครับธนาคารกรุงไทยที่อำเภอบัวขาว แถวนี้ก็จะเป็นร้านขายโทรศัพท์นะครับเด้อโทรศัพท์ขายโทรศัพท์ อ่าเคลื่อนที่มือถือมือถือนะครับ เอา ผมไปทางหนาวเลยครับมันย้อนแสงก็เลยเอียงๆไปสิ เป็นตลาดโฮมแรงครับเข้าไปนี่ นะครับว่าสิมาทายตลาดโฮมแรงให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ามีเสียงเพลงนะครับเพราะว่าเพิ่นมาลงขายสินค้านะครับนี่เด้อ เพิ่นมาลงขายสินค้านี่ครับเป็นตลาด ตลาดซีภาคบ่ครับเพิ่นสิมาประจำนะครับเอามาประจำ ตลาดสี่ภาค ก็สิกลับมานี่คือเก่านะครับ เอา โอ้ย้อนแสงเลยครับพอได้แล้ว เอาขายผลไม้ขายหยังหลายนะครับ อ่านี่ครับเป็นผลไม้ทั้งหมดครับแถวนี้ย้อนแสงครับโอ้ผมย้อนแสงเหลือบตาเลย นะครับ เอาเร่งกล้องไปทั้งหน้าบ่ได้เลยครับเพราะว่าแสงอาทิตย์เขา อ่านี่ครับ เอาผมจะตรงไปซะก่อนเด้อฮอดไฟแดงนี่ครับ เอาสิตรงขึ้นไป ไอ้พาพี่น้องไปเบิ่งทางถนนเศรษฐกิจอีกหน่อยนะครับคือสิบ่ย้อนแสง เอาไฟแดงตัวนี้แหละ เอาถ้าเลี้ยวซ้ายก็ดีไปโรง พยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับ ตรงไปคือไปอำเภอสมเด็จนะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์หมดละ นะครับ เอาล่อไฟแดงยังน้อยครับ เอาล่อไฟเขียวครับบ่แม่นล่อไฟแดง <laughs> ล่อให้ไฟเขียว เอา สิพาพี่น้องเบิ่งถนนเส้นนี้ เอาก็ถือว่าเป็น ถนนเศรษฐกิจแหละครับนี่เด้อมี อ่า อ่า ขายวัสดุบ้านนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งว่ามีอย่างแน่นะครับ นะครับถือว่าแสดงถึงเศรษฐกิจของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เอาที่มีร้านพวกนี้มานะครับ เอาอันนี้เป็นไส้ไส้มือผมนี่เป็นโรงเรียน อ่ากุฉินารายณ์นะครับเด้อแต่ว่าแสงเขานะครับผมถ่ายบ่ได้ หันกล้องไปบ่ได้เลยครับเพราะว่าแสงย้อนแสงนะครับแสงอาทิตย์เข้า นะครับผมก็ตั้งกล้องไปสินะครับ อันนี้คือถนนหมายเลขสิบสองเดิมนะครับอันนี้สิไปอำเภอสมเด็จ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้นะครับเพราะว่าย้อนแสงผมผมถ่ายบ่ได้เลย เดี๋ยวผมจะหันกลับขึ้นมาจังสิจังสิเว้าพี่น้องฟังเด้อ ว่ามีหยังแน่ครับเพราะว่าย้อนแสงนะครับช่วงนี้ เอาผมได้ไปสากอนครับ เอาชายแถวนี้ก็ถือว่าเป็น ย่าน ธุรกิจแหละครับนะครับมีห้างใหญ่ๆมาลงนะครับ เอาก็ถือว่าเป็นศูนย์เศรษฐกิจของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ นะครับบ่งบอกถึงความเจริญแหละครับนี่โกบอนเฮา ย้อนแสงนะครับผมทาไปได้นี่โกบอนเฮานี่ครับเอาย้อนแสง เอา สิออกไปอำเภอสมเด็จนะครับนี่เด้อก็เป็นซีเลนแล้วล่ะเป็นถนนซีเลนเอาวันนี้ได้แล้วครับเหมือนเด้อผมกลับเข้า อ่าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับทั้งหลังสิไปอำเภอสมเด็จนะครับ เอาทั้งหน้าก็ดีเข้าตัวอำเภอกุฉินารายณ์นะครับอันนี้สิเป็นโกบอนเฮาเด้อครับเด้อ นะครับโกบอนเฮาร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับบ้านอันนี้เป็นปั๊มพีที่ นะครับอันนี้ก็สิเป็นอ่า อ่ ซ่อมตกแต่งรถนะครับโอ้จำชื่อบ่ได้แล้วอันนี้เป็นโฮมช็อปนะครับ เอาโฮมช็อปกับ วัสดุบ้านที่กันครับโกวันเฮาอยู่ถนนเส้นเดียวกันครับ เอาถือว่าจะเลื่อน อันนี้เป็นปั๊มปตทเด้อทางที่ออกไปอำเภอสมเด็จครับนี่เอาพี่น้องมาทางพี่ก็เติมทางนี้ก็ได้ครับปั๊มปตทมีสองปั๊มของอำเภอกุฉินารายณ์ นะครับอันนี้เป็นห้างโลตัสนะครับโลตัสใหญ่เลยโลตัสเอสโอ้แปลว่าไหนนอนเนาะ โลตัส <laughs> ภาษาอังกฤษ นะครับเป็นห้างโลตัสใหญ่เติบครับนี่เด้อ นะครับเปิดตั้งแต่สองโมงฮอดสี่ทุ่มครับ ฮอดสามทุ่มครับสามทุ่ม เอา ก็ถือว่า เป็นอำเภอที่ใหญ่แหละครับ อำเภอที่ใหญ่ เศรษฐกิจดีนะครับอ่าเพราะว่าเบิ่งถนนเส้นนี้แล้วสิมีห้าง ใหญ่ๆนะครับขายวัสดุก่อสร้างขายหยัง นี่แสดงว่าบ่งบอกถึงความเจริญ ด้านเศรษฐกิจนะครับอันนี้เป็นไฟแดงผมจะเลี้ยวขวานะครับเด้อ ผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะไปไปเบื้องถนนเส้นโรงพยาบาลครับ เอา ไฟเขียวแล้วเอาไปเลยครับบาดนี้ อืมอ๋อนี่ครับเส้นนี้คือไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับ ด้านขวามือก็สิเป็นโรงเรียนกุฉินารายณ์ครับเป็นโรงเรียนสามัญนะครับเปิดจะมหนึ่งหอดมหกนะครับ เอามหนึ่งหอดมหกนี่ครับ เอาด้านนี้ก็สิเป็น อ่าประปานะครับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับแข่งยังสูงนี่นะครับ เอาถนนเส้นนี้ก็ถือว่าสำคัญนี่ครับมีโรงแรมใหญ่ๆสำคัญอยู่ด้วยครับ เอามีรีสอร์ทเพิ่มพูนรีสอร์ทนะครับผมจำว่าผิดเด้อเพิ่มพูนรีสอร์ท แล้วก็สิมีโรงแรมใหญ่ๆนะครับมีสระว่ายน้ำ มีห้อง จัดเลี้ยงมีใหญ่ครับโรงแรมนี่นะครับ ชื่อโรงแรมผมจำไม่ได้ นะครับ ได้ยินเพิ่นเรียกกันสั้นว่านายแม่นายแม่นี่นะครับเด้อ เป็นโรงแรมใหญ่เติบครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะอ่านชื่อนะครับผม อ่าย่านพิษนะครับนี่นะครับ โรงแรมใหญ่เลยครับนี่โรงแรม อ๋อเป็นโรงแรมใหญ่ได้ขนาดใหญ่ของอำเภอกุฉินารายณ์เลยครับนะครับอันดับหนึ่งแล้วนี่ครับ โอ้เป็นภาษาอังกฤษเด้อ จากอ่านมาแล้วภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับแต่ว่าผมจำได้แต่ว่าเป็น โรงแรมนายแม่นี่แหละครับเป็นภาษาไทย เอาด้านนี้แล้วพ่อเบิ้งเลยครับ อันนี้เป็นเทศบาลนะครับเทศบาล เทศบาลเมืองบัวขาวนะครับนั่นเด้อ เทศบาล เมืองกุฉินารายณ์หรือเมืองบัวขาวนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับหมายเลขอย่างน้อออกไปอำเภอหน้ามนครับนี่ ไปอำเภอหน้ามนนะครับ สามหกนี่ยังไงครับจำอะไรอันนี้เป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ อ๋อสิมีรถจอดอยู่หน้าโรงพยาบาลนี่หลายๆนี่ครับนี่ครับนี่เด้อ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับอืมนะครับ หน้าโรงพยาบาลก็สิมีเซเว่นนะครับเด้อแต่ผมถ่ายบ่ได้นะครับมันย้อนแสง นี่ครับรถจอดได้หลายนี่คือหน้าโรงพยาบาลนะครับ อืมเป็นหน้าโรงพยาบาลแล้วก็จะเป็นขนส่งนะครับ ขนส่งจังหวัดกาฬสินธุ์สาขาอำเภอกุฉินารายณ์ครับนี่ นี่ครับนี่ เอาเป็นขนส่งนะครับนี่สำนักงานขนส่ง ไปด้านนี้ก็จะออกไปอำเภอน้ำมนต์นะครับไปอีกจักหน่อยนี่เป็นบ้านหนองหูลิง นะครับนี่คือโรงเรียนบ้านหนองหูลิงนะครับเด้อนี่ เอาโรงเรียนบ้านหนองหูลิงนะครับ นี่บ้านหนองหูลิงนะครับติด อำเภอกุฉินารายณ์นี่แหละ นะครับ เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลี้ยวขึ้นครับเอาสิพาพี่น้องอ่าเลี้ยวกลับขึ้นไปครับบัดนี้เมื่อกี้นี่ผมไปฮอดบ้านหนองไปลงฮอดโรงเรียนหนองหูลิงนะครับ อันนี้เป็นหน้าโรงพยาบาลครับหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ นะครับนี่เป็นโรงพยาบาลนะครับเด้อ โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นเซเว่นนะครับอยู่หน้านี่ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับบริการพี่น้อง นะครับที่มาโรงพยาบาลแล้วก็จะมีร้านอาหารหลายครับขายข้าวขายกับข้าวให้พี่น้อง อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยหลายครับร้านขายยาร้านตัดผมร้านหยังมีหมดครับอยู่นี่เด้อ อ้าวนี่ครับ พาพี่น้องกลับออกไป นะครับ เอาบานนี่สิไปเส้นนี้ครับผมจะลงไปเส้นนี้นะครับเด้อ นี่ครับเป็นเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ครับนี่เด้อลงมานี่ เอานี่เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ครับนี่ เอาบานนี่ถนนเส้นนี้นะครับ เอากะสิมีหยังแหน่สิพาพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอานี่ครับเป็นตึก สวยๆรถจอดได้หลาย เอาแถวนี้ก็สิเป็น อ้าวโอ้เป็นตึกแถวครับ เอานี่เป็นเป็นเส้นมาจากโรงพยาบาลแต่ว่าเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้สิเป็นมีอยู่นี่วะนี่ ได้ยินเพิ่นว่าร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บเลยครับอยู่นี่เด้อ เอา เอาบ้านผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อผมก็บ่รู้จักถนนบ่รู้จักบ้านผู้ใดครับ คันบ่รู้จักก็ซื่อๆอยู่ครับ <laughs> คันรู้จักจังสิเว้าพี่น้องฟังเลยครับคันบ่รู้จักผมก็ซื่อๆอยู่ เพราะว่าผมบ่รู้นะครับ เว้าไปก็ย้านผิด นะครับอันนี้เป็นตลาดเช้านะครับไปนี่เป็นตลาดเช้า แต่ว่าผมสิเลี้ยวขวาไปได้ครับเด้อ ถนนในตัวเมืองกุฉินารายณ์นี่แหละ นะครับ เอา รอรถให้ว่างก่อนครับ เพราะว่ารถหลายเหลือเกินครับในตัวเมือง นะครับถือว่าเศรษฐกิจดีแล้วครับรถหลายครับ มอเตอร์ไซค์นี่ทุกเพื่อนสิมีรถใหญ่ทุกเพื่อนสิมีนะครับ เอา เข้าไปนี่ก็เป็นตลาดเช้านะครับมองจอดรถแล้วนี่ครับเด้อเป็นด้านหลังครับนี่ด้านหลัง เอาผมพาพี่น้องไปถนนเส้นนี้อันนี้เป็นโรงเรียนของเทศบาลนะครับเด้อ เป็นโรงเรียนเทศบาลนะครับเปิดสอนระดับอนุบาลประถมจักมีท่านมีบ่มีครับแต่ว่าที่เป็นอนุบาล เอาเป็นโรงเรียน ศูนย์เด็กอนุบาลครับเอานี่ด้านนี้ เอาด้านนี้ก็จะเป็นตึกล่ามบ้านซอง นี่ขายลาบขายก้อยครับแซ่บครับขม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อเด้อเคียงเนื้อนะครับเอาพี่น้องอยากได้ ก็มาถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนน หลังตลาดหลังตลาด เอาถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป ตลาดโฮมแรงเด้อครับเด้อเข้าไปนี่นะเอาคนที่พาพี่น้องตรงไป ด้านนี้ก็ที่ขายเป็นตลาดน้อยๆนะยังมือเศร้านะครับสิมีได้ครับยังมือเศร้านี่เด้อ เอาตลาด วัด บุญทิกหรืออย่างนี้ล่ะวัด เอานี่เป็นตลาดยังมีอยู่ครับนี่ตลาด เอาวัด เอิ้นว่าวัดอย่างน้อนี่เนาะ เป็นชื่อยาวเนาะบุญทลิกอะไรบ่ครับนี่วัด วัดไต้บ่ครับจะเอิ้นนี่อันนี้ร้านขายปิ้งไก่ยังมือซ้อนนี่คนเต็มอยู่ครับนี่ ขายดี เอา นี่นะครับ ถนนเส้นนี้ อ้าว เป็นบ้านผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อผมก็ อธิบายบ่ได้บางเที่ยก็ซื่อๆอยู่ครับบ่ฮู้จัก <laughs> อ้าวนี่ครับ เอาคนที่ไปเส้นนี้นะครับไปเส้นนี้ ก็จะมีร้านขายนี่ถูกดีนะครับร้านเล็กๆอ่าถูกอีหลีครับนี่เด้อ เอานี่ถูกดีพี่น้องอยากซื้อสินค้ามาเรื่อยครับ เอาสิมีร้านขายผักขายหญ้าอยู่นี่ล่ะขายผักครับขายหญ้าบ่มี ผมก็ว่าไปอันนี้เป็นร้านอาหารครับน้ำมันแรงเป็นร้าน นั่งกินนะครับเด้อนั่งดื่มนั่งหยังได้นี่เอาถือว่ามาอุดหนุนกันครับนี่เปิดไฟสวยๆในมื้อแรงนะครับ อันนี้เป็นร้านขายอาหาร บุญญานีฟู้ด นะครับอาหารทะเลอาหารแช่แข็งนะครับมาเอาอยู่นี่นะครับ ปลาหมึกลูกชิ้นมีหมด อ้าว อันนี้ก็สิออกไปถนนสิมาจากอำเภอโพนทองครับบาด ถนนหมายเลขสองศูนย์สี่หกล่ะสิมาจากโพนล่ะครับจากศรีภูมิโพนทอง เอาผมขี่อ้อมพาพี่น้องจอดเบิ้งอยู่นี่แหละครับมาจอดกันไปกันมานะครับเดี๋ยวเส้นใดที่ผมพาไปผมจะพาไปเด้อเส้นสถานีตำรวจทั้งหลัง เอาผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เขาอำเภอกุฉินารายณ์ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอโพนทองนะครับเด้อ อ้าว เอาเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับนี่เอา มามองเก้านี่ละกลับไปกลับมาอย่างนี้ละวนเวียนให้พี่น้องเบิ้งอำเภอกุฉินารายณ์นะครับนี่ก็เป็นบิ๊กซีนะครับเด้อ บิ๊กซี ดีพอตบิ๊กซีน้อย มินิมาร์ท อ้าวบัดนี้ผมที่เลี้ยวลงไป เอาหลังสถานีตำรวจบ่รู้ว่าที่ถ่ายได้บ่โอ้บ่ได้นะครับเพราะว่าย้อนแสง นะครับย้อนแสงนะครับเด้อลงไปดี บ่ได้นะครับเพราะว่าย้อนแสงผมที่บ่ไปแล้วครับนี่ นี่นะครับถ่ายบ่ได้ดอกเป็นย้อนแสงนะ เอา เส้นทางไหนแน่แล้วที่บ่ทันบ่ทันได้ไปเพราะว่ามันไปหมดแล้วครับบาดนี้ เอาไปหมดแล้วมาไฟแดงคือเก่าครับไฟแดงที่ว่าการนี่ ผมได้ขึ้นไปทางอำเภอเขาวงนะครับบาดนี้ เอาผมก็ขอจบการรีวิว นะครับถนน เบิงเมืองกุฉินารายณ์นะครับเบิงอำเภอกุฉินารายณ์หรืออำเภอบัวขาวไว้แค่นี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับจังไหนก็อย่าลืมนะครับเด้อกด ติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมนครตะลอนทัวร์ลง ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ